ครึ่งหลังเนี่ย earning ค้าปลีกจะเร่งตัวขึ้นอีกครับ เพราะว่าแนวโน้มการบริโภคจะแข็งแรงขึ้นตามโครงสร้างเศรษฐกิจไทยอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่มันจะคึกคักมากไปกว่าครึ่งแรกอีกก็จะเป็นจุดที่ทำให้ฐานกำไรของตัวกลุ่มค้าปลีกเนี่ยโดดเด่น
หุ้นค้าปลีกปัจจัยบวกแข็งแกร่ง ท่องเที่ยวฟื้น การเลือกตั้งและการบริโภคที่ฟื้นตัวต่อเนื่อง ด้านกูรูประเมินการเติบโตฟื้นตัวก้าวกระโดดแค่ไหน พร้อมคาดการณ์กำไรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับคุณกรภัทร วรเชษฐ์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยและบริการการลงทุน บริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่กรภัทร
ครับ สวัสดีครับผม
ก็วันนี้นะคะเราจะคุยกันในเรื่องของหุ้นค้าปลีกต้องบอกว่าปีนี้ดูแล้วเหมือนมีปัจจัยบวกค่อนข้างเยอะ มันจะเป็นการท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวนะคะ การบริโภคต่างๆรวมถึงเลือกตั้งด้วย ปีนี้ค่ะเราประเมินหุ้นกลุ่มค้าปลีกกลุ่มนี้การเติบโตว่ายังไงบ้างคะเติบโตแบบก้าวกระโดดเลยไหมแล้วก็มองยังไงบ้างถึงกำไรที่จะประกาศออกมาในช่วงนี้ค่ะ
จริงต้องบอกว่าเราค่อนข้างมองบวกนะครับต่อตัวหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับโดยภาพรวมว่าในปี สองพันยี่สิบสาม เองเนี่ยผลประกอบการเองน่าจะเรียกว่าฟื้นตัวมีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าแรงส่งในเรื่องตัวการเปิดประเทศของจีนนะครับแล้วก็นำมาซึ่งปริมาณนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เพิ่มมากขึ้นในปีนี้นะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าในปีนี้เองเนี่ยนะครับนักท่องเที่ยวต่างชาติเองอาจจะเข้าไทยสูงถึงเกือบเกือบสามสิบล้านรายนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นภาคบริการบ้านเราโดยส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่น่าจะได้ส่งบวกจากเรื่องนี้นะครับก็จะทำให้ตัวเม็ดเงินสภาพคล่องโดยรวมสะพัดขึ้นนะครับแล้วก็หนุนกำลังซื้อภายในด้วยอันที่สองก็คือเราเห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจของไทยนะครับมันมีสัญญาณที่ดีแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็ไล่เรียงแต่การเปิดกิจกรรมในช่วงเทศกาลสงกรานต์รอบล่าสุดเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยที่เรากลับมาเล่นสงกรานต์กันเต็มรูปแบบนะครับตั้งแต่เกิดโควิด สิบเก้า เม็ดเงินก็สะพัดกว่า หนึ่งจุดสอง แสนล้านถ้าใครไปเที่ยวสงกรานต์เองก็จะเห็นภาพครับว่าคอนเสิร์ตเอ่ยอีเวนต์เอ่ยนะครับห้างร้านต่างๆก็มีกิจกรรมที่คึกคักขึ้นแล้วก็อีกภาพหนึ่งก็คือเรื่องการเลือกตั้งซึ่งเราก็ไม่ได้เลือกตั้งมาสี่ปีเต็มๆครบเทอมรอบนี้ก็เม็ดเงินนะครับระดับประมาณสัก หนึ่งจุดสองห้า แสนล้านก็อาจจะสะพัดขึ้นเห็นโครงสร้างในรวมเนี่ยต้องบอกว่ากลุ่มค้าปลีกมีปัจจัยหนุนเชิงบวกค่อนข้างเยอะนะครับนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ตัวสไลด์นิดหนึ่งมาแบ่งนะครับว่าค้าปลีกในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยกำไรจะโตเท่าไหร่ต้องบอกปีนี้กำไรจะโตถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยปี สองพันยี่สิบสอง ก็โตเยอะนะแต่เป็นการโตเยอะจากฐานต่ำแล้วก็บางตัวเนี่ยมีกำไรพิเศษแต่ปีนี้จะค่อนข้างเป็นกำไรจากการดำเนินงานจริงๆนะครับที่โตระดับประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่ากลุ่มไหนเด่นนะครับก็จะเป็นหมวดสินค้าจำเป็นทั่วไปนะครับที่อาจจะเติบโตระดับประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนพวก Home Improvement พวก Discretionary เองเนี่ยอาจจะโตน้อยหน่อย สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่า เอฟเฟกต์ในเรื่องตัวราคาเหล็กซึ่งปีที่แล้วเองเนี่ยเป็นตัวที่หนุนการเติบโตในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเป็นด้วยภาพรวมเองต้องบอกว่ากลุ่มค้าปลีกกำไรจะโตค่อนข้างดีถ้า มองในโครงสร้างนะครับการเติบโตของฐานกำไรใครที่ฐานกำไรเองน่าจะโตโดดเด่นสุดก็ต้องบอกว่า ซี พี โอ เองนะครับก็โตระดับสูงนะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัว ซี อาร์ ซี ก็สัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยภาพรวม บี เจ ซี ก็ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เรตติ้ง คำแนะนำของเราโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยก็เป็นคำแนะนำซื้อเป็นส่วนใหญ่ในหุ้นในกลุ่มนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเป็นภาพที่เราคิดว่ากลุ่มค้าปลีกเองยังค่อนข้างน่าสนใจอยู่
แล้วงี้กำไรทั้งปี ปีนี้เราประเมินกำไรทั้งปีนี้กลุ่มค้าปลีกเราประเมินไว้ที่เท่าไหร่คะ
ครับก็ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทจากปี สองพันยี่สิบสอง ที่ สี่หมื่นสี่พัน ก็ถือว่าเป็นฐานกำไรที่โตค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นหุ้นในกลุ่มค้าปลีกเองเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะค่อยๆ outperform ขึ้นแต่ถามว่าตอนนี้ถามว่าทำไมหุ้นมันดูแผ่วๆดูนิ่งๆต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าหุ้นในกลุ่มนี้นะครับมันก็ขยับตัวขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเล่นกับ sentiment ในเรื่องตัว China Reopening เป็นภาพบวกแต่ว่าอย่าลืมภาพหนึ่งนั่นก็คือ earning เองเนี่ยนะครับในช่วง คิว สี่ ค่อนข้างน่าผิดหวังมากงั้นตลาดจะรอครับว่าไตรมาสหนึ่งเนี่ย earning จะโดดเด่นมากน้อยแค่ไหนจะเป็นตัวที่ช่วยนะครับกระตุ้น sentiment แล้วก็ความเชื่อมั่นต่อการลงทุนหุ้นในกลุ่มนี้เพิ่มเติมซึ่งโดยรวมเนี่ยเรามองว่าไตรมาสหนึ่งเองเนี่ยโดยส่วนใหญ่กำไรจะดีขึ้นเราเห็นสัญญาณตัวยอดขายสาขาเดิมที่ยังคงเติบโตนะครับเพียงแต่ว่าระดับการฟื้นตัว quarter on quarter จากไตรมาสสี่เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้เร่งตัวมากเท่าไหร่ถามว่ามันเกิดจากอะไรนะครับทำไมถึงมองภาพทิศทาง quarter หนึ่งกำไรของตัวกลุ่มค้าปลีกอาจจะไม่ได้เติบโต คิว ออน คิว มากนักเนี่ยก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าต้นทุนค่าไฟที่สูงเนี่ยนะครับมันยังลงไม่เร็วมากนะซึ่งไทม์ไลน์ของตัวค่าไฟที่ลงแบบเร่งตัวก็คือกลางไตรมาสสองเป็นต้นไปครับเพราะฉะนั้นก็เป็นที่มาว่ากำไรเนี่ยยอดขายอะไรโดยรวมมันเริ่มดีขึ้นแหละแต่ต้นทุนมันยังไม่ได้ลงเร็วมากนะเพราะฉะนั้นกำไรมันก็จะยังฟื้นตัวไม่ได้มากนะพอเข้าไตรมาสสองเนี่ยจะเป็นไตรมาสที่สักครึ่งไตรมาสที่เขาจะเผชิญในเรื่องต้นทุนที่ลงแบบมีนัยสำคัญอันนี้จะเป็นจุดที่เห็น
ค่ะ
earning เนี่ย shift ขึ้นอย่างมีนัยสำคัญประกอบกับกำลังซื้อก็จะดีขึ้นนะครับเพราะไตรมาสสองเป็นไตรมาสสองที่พิเศษคือสงกรานต์เต็มรูปแบบครั้งแรกภาพของตัวการเลือกตั้งอีกซึ่งกิจกรรมการเลือกตั้งเองเนี่ยมันก็กระตุ้นในเรื่องตัวกำลังซื้ออยู่แล้วเพราะว่านโยบายโดยส่วนใหญ่ก็จะหนุนมาในขาของตัวมาตรการกระตุ้นกำลังซื้อระยะสั้นก่อนครับก่อนที่โครงสร้างตัวรัฐบาลที่ได้มาเนี่ยก็จะค่อยมีนโยบายในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจระยะกลางระยะยาวทีหลังและหลังจากนั้นครึ่งหลังเนี่ย earning ค้าปลีกจะเร่งตัวขึ้นอีกครับเพราะว่าแนวโน้มการบริโภคจะแข็งแรงขึ้นตามโครงสร้างเศรษฐกิจไทยแล้วก็ภาพของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่มันจะคึกคักมากไปกว่าครึ่งแรกอีกก็จะเป็นจุดที่ทำให้ฐานกำไรของตัวกลุ่มค้าปลีกเนี่ยโดดเด่นและไม่ได้โดดเด่นเฉพาะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับปี สองพันยี่สิบสี่
ค่ะ
เนี่ยนะครับภาพรวมของกลุ่มเองเราก็มองว่ากำไรเองเนี่ยจะโตไปอีกจากห้าหมื่นเจ็ดพัน
อืม
ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่อาจจะถึง
ค่ะ
หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทของกลุ่มโดยรวมก็เป็นการเติบโตระดับประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จากฐานกำไรปี สองพันยี่สิบสาม ก็ต้องบอกเป็นหุ้นในธีมที่น่าสนใจนะครับสำหรับการซื้อเพื่อระยะกลางและยาวครับผมครับผม
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจมากทั้งในปีนี้และปีหน้าด้วย ทีนี้ตัวที่เราเป็น top pick เรามองจุดเด่นราคาเป้าหมายที่เรามองไว้ปีนี้เรามองเท่าไหร่คะ
เรามอง บี เจ ซี กับตัว จี อาร์ ซี เป็น best pick นะครับทำไมถึงมอง บี เจ ซี กับ ซี อาร์ ซี ต้องบอกว่าทิศทาง earning ยังเติบโตได้ดีแล้วก็เร่งตัวที่สุดในกลุ่มก็เลยเป็นที่มาว่า จี อาร์ ซี บี เจ ซี เอยเนี่ยนะครับ earning อาจจะโตระดับประมาณสัก ยี่สิบห้า ห้า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะใกล้ๆกับกลุ่ม แต่ว่าระดับการเติบโตของ earning เนี่ยจะมีความต่อเนื่อง ส่วน ซี พี โอ อาจจะเห็นการเติบโตที่สูงนะครับหรือแม้แต่พวก Makro นะครับที่โตระดับประมาณสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซี พี โอ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าการเติบโตเนี่ยมันจะเร่งในช่วงกลางไตรมาสสองต้นไปจนถึงครึ่งหลังในภาพรวมก็ต้องบอกว่าก็เป็นหุ้นที่สามารถลงทุนได้ แต่ว่าค่อยๆวาง position นะครับสำหรับพวก ซี พี โอ หรือ Makro ส่วนพวกธีมพวก Home Improvement เองเนี่ยนะครับถ้าจะลงทุนก็อาจจะดูผลการเลือกตั้งนิดนึงนะครับว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพมากน้อยแค่ไหนถ้ารัฐบาลมีเสถียรภาพเองเนี่ยต้องบอกเลยว่าหุ้นพวก Home Improvement จะน่าสนใจมากครับ Global ดู Home นะครับจะโดดเด่นธีม Urbanization จะกลับมานะครับนี่ก็รอจังหวะนะครับเพราะฉะนั้นสรุปในภาพรวม Best Pick นะครับของ sector นี้เราเลือก บี เจ ซี นะครับที่มูลค่าพื้นฐาน สี่สิบสี่ บาท แล้วก็ ซี อาร์ ซี ที่ ห้าสิบ บาท ส่วน ซี พี โอ เนี่ยเป็น Trading Buy นะครับที่มูลค่าพื้นฐาน เจ็ดสิบ บาท เช่นเดียวตัว Makro ก็แนะนำเป็นเก็งกำไรนะครับเพราะว่า earning ก็จะ improve ขึ้นนะครับในช่วงวันสักไตรมาสสองส่วนดู Home Global เนี่ยนะครับจับจับจังหวะไว้ดีๆ ถ้ารัฐบาลโดยรวมมีเสถียรภาพนะครับก็ต้องบอกว่าโอกาสที่เศรษฐกิจไทยมันจะดีต่อเนื่อง สอง ปี สาม ปีติดมีความเป็นไปได้ แล้วก็ภาพของตัวพวกธีม urbanization เองนะครับมันมักจะ support หุ้นอย่างพวก Global ดู Home นะครับเป็นเป้าหมายหลักอยู่แล้ว
ได้ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่กรภัทรมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกด Follow ผ่านทาง YouTube Facebook และ TikTok ประชาชาติธุรกิจ สวัสดีค่ะ